ชีวิตยุคทันสมัยมันขาดมันหายเธอไม่เต็มสักที เจอใครที่เขาได้ดีก็วิ่งแข่งทันทีอยากจะเป็นเหมือนกัน ร้องหาดินฟ้าให้ช่วยดูเหมือนคนป่วยขอยาแก้ปวดเฉียบพลัน เงินทองมาตั้งกองอวดกันใครมากกว่ากันได้กลายเป็นคนดี เย็นไว้นะโยมมันอยู่ที่ใจนะโยม เย็นเย็นไว้นะโยมมันอยู่ที่ใจ ของโยมปัญหามากมายปะปนชีวิตมันวุ่นวายสับสนจะยากดีมีจนก็ต้องนิมนต์หลวงตา หลวงตามหาชน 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 หลวงตามหาชน
ชอบกินไก่นักใช่ไหม หมาทำไมร้องโอยวะ
เฮ้ย ใครวะ ท่านถือดียังไงอ่ะเอาหนังสติ๊กมายิงหัวผมอ่ะ เดี๋ยวกระทืบไปฟันหายเหยินเลย เอาไป
เดี๋ยวอะไรกันฮะอะไรกันเนน
ก็คือเนี่ย พระองค์เนี่ยไม่รู้เป็นใครมาถีบผมอ่ะ
จะมาให้ถีบได้ยังไงอ่ะถ้าเอาหนังสติ๊กมายิงหัวผมเนี่ย
ผมไม่ได้ยิงหัวท่านผมยิงหัวหมา
เฮ้ย นี่ท่านว่าผมเป็นหมาเหรอ
เดี๋ยว ใจเย็น เนนก็หลวงตาสอนแล้วใช่ไหมฮะ ว่าอย่าเอาหนังสติ๊กเนี่ยมาเที่ยวยิงโน่นยิงนี่เดี๋ยวถูกสัตว์มีชีวิตมันตายมันจะบาป แล้วท่านล่ะมาจากไหนจะมาหาใคร
ผมจะมาอยู่วัดนี้ครับ ผมต้องการพบเจ้าวาด
ตา โอ้ ดีครับตา
อ๋อ อ๋อ
ตามหาท่านซะแย่เลยอยู่ที่นี่เองครับคือผมว่าอยากจะมาฝากหลานนะฮะ
อืมได้สิได้ <laughs> ทำไมจะไม่ได้ล่ะแล้วหลานอยู่ไหนล่ะ หลานอยู่ที่ไหน
กราบหลวงตาท่านสิ
อ๋อนี่หลานเหรอหลานเสยเฮงเหรอ
ครับ ก็อยู่มาหลายวัดแล้วครับแต่เห็นวัดเนี่ยร่มรื่นดีก็เลยอยากจะอยู่ที่นี่ด้วยนะครับ
ดีนะ จะได้ช่วยกันทำงานมีพระหนุ่มๆมาอยู่อย่างเงี้ย
ครับ
เนน
ครับ
เดี๋ยวไปจัดห้องต้อนรับหลวงพี่เขาหน่อยนะ
ได้ครับ
ได้
ไม่ได้ ถ้าจะมายัดเงินยัดทองให้ฉันเซ็นงานให้แล้วก็ ฉันไม่เอาเด็ดขาด
กำนันหวินคือว่าอย่างนี้คือว่า เสียอูเนี่ยเขามีน้ำใจ รับๆไปเถอะอย่ามีปัญหาเลย
ใช่ เพราะถึงยังไงเนี่ยถ้าเกิดเปิดซองประมูลนะครับเสี่ยอูก็ได้งานซ่อมถนนครั้งนี้อยู่แล้วจริงไหมครับ
ฉันบอกแล้วไงใครจะเอาก็เอาแต่ฉันไม่เอาเด็ดขาด
อย่าโบราณไปหน่อยเลยนะ นี่ หัดรัดขั้นตอนซะบ้างสิกำนันหวินหมู่บ้านเราจะได้เจริญไงครับ
คุณยอดครับคุณเป็นคนที่มีหัวสมองมากเลยนะครับเนี่ยคุณน่าจะได้เป็นนายกนะสมัยหน้าเนี่ย
ครับผม คุณสมบัติพูดจริงเหรอ
พูดจริงสิ สมัยหน้าอยู่ทีมเดียวผมนะ
ก็แล้วแต่คุณสมบัติเลย
ไอ้ยอด ถ้าฉันรู้ว่าแกซิกแซกตุกติกเรื่องนี้แล้วก็ฉันจะไล่แกออกเป็นคนแรก
รับไว้เถอะครับนายกหวิน ไม่มีใครรู้หรอก แล้วถ้าไม่พอนะผมจะจัดมาให้อีก
ออกไปจากห้องฉันเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่ออก ฉันจะแจ้งตำรวจจับทุกคนเข้าคุกให้หมด ไป
ก่อนที่เขาจะมีอารมณ์มากไปกว่านี้ตอนนี้ไม่ดี ไปเดี๋ยวงั้นลาก่อนแล้วกันนะ ทำไมนายกดื้ออย่างนี้ ได้เงินได้ทองไปฟรีๆ
อายุวันโนสุขังภาลัง
นี่หลวงพี่จะไม่คิดมาช่วยกันล้างบ้างหรือไงฮะมาแล้วมาช่วยกันล้างไม่ใช่มีใบเดียวแล้วนี่มันมีตั้งเยอะตั้งแยะมาช่วยกันล้างสิ ฮะ
เอาจับโย
มันมีนี่อีกนะเนี่ยมาช่วยกันล้างปัดโทษกัน ล้างเองเลย ล้างเองเลย เล่มนี้เขียนสนุกดีนะ
<laughs>
อะไรเนน
เรียกทำไมเรากันละ
เพราะอะไรฮะ
หลวงตา
ดูสิทำไมไม่ช่วยท่านตีล้างบาตร
กัด
นี่หลวงตาสอนแล้วใช่ไหมมีอะไรก็ต้องหัดช่วยเหลือกัน ที่ดูตัวอย่างท่านตีที่ดูสิโอ้โห
คือ
ไม่ไหวแล้วนะเนนเนี่ย วันๆเอาแต่นั่งขี้เกียจนั่งอ่านหนังสือการ์ตูนอยู่นั่นแหละ
คือ
มาเลยมาช่วยท่านตีล้างบาตรเดี๋ยวนี้ มีตัวอย่างดีๆให้ดูอย่างเงี้ยทำไมไม่หัดดู
หลวงพี่ตีคุยยอสัตว์อ่อนอ้อนเจรจากับสีขาหน้าดูเลยหลวงตา
อุ้ย โยมแม่วอทแอปมาขอตัวก่อนนะเนี่ย
หลวงตามหาชนหลวงตามหาชน
เอามานี้เอามานี้ทำเอง
เอามา เอาเอ๊ เอามา
เอามานี่
เอามานี่
นี่ทำไมอ่ะ
อ้าวฉันขอทำเองไง
เฮ้ยหน้าที่นี้เป็นหน้าที่ของผมนะไม่ใช่หน้าที่หลวงพี่
แต่วันนี้ไม่ต้อง ฉันจะทำเอง
อ๋อจะทำเอาหน้าเหมือนล้างบาตรเมื่อเช้าใช่ไหม
ใช่
นะ
มีอะไรไหม
ทำไมมีอะไรไหม
เอามา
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 เอามานี่
เอามานี่ เอามานี่
เอามานี่
นั่นอะไรกันนะฮะอะไรกันเน้นทำอะไรกันทำอะไรกัน
ก็เนนนะสิครับผมจะชงน้ำชาเนี่ยไปถวายให้กับหลวงตาอยู่ๆเนนก็มาขัดขวางแย่งไม่ยอมให้ผมทำครับ
คนเขาจะทำความดีเนี่ยเราต้องสนับสนุนส่งเสริมเขาอย่ามาทำตัวเป็นจระเข้ขวางคลองแบบนี้มันไม่ดีนะเนน
ถ้าเป็นอิจฉาพระใหม่ไปได้เนนก็ ถือซะว่ามีคนมาช่วยแบ่งเบาภาระเราจะได้สบายขึ้นไง
ก็ใช่นะสิ ทุกคนไม่รู้อะไรหรอก ได้ใหม่แล้วก็ลืมเก่า คอยดูเถอะ สักวันแล้วจะรู้สึก
ไปก่อนนะฟอด เสียช่วยฉันทีนะ ฉันกลัวจะไม่ได้งานซ่อมถนนหนนี้เนี่ยจากนายกวิน
นี่เสียทำแบบนี้นี่คิดจะติดสินบนฉันใช่ไหมเนี่ย
ใจนะเสีย
ไม่ได้แรง ลืมไปแล้วเลยว่าช่วงนี้เนี่ยฉันกำลังอยู่ในศีลในธรรมไอ้เรื่องบาปๆอย่างเงี้ย ฉันทำให้ไม่ได้หรอก
เชียบอกนะเสียว่าไม่ได้รับสินบนแล้ว ไม่คิดว่าหลังจากที่เสียเข้าวัดไปแล้วเนี่ย จะเปลี่ยนแปลงเสียได้ขนาดนี้ แล้วใครจะช่วยฉันเนี่ย
เป็นนั้นว่าเดี๋ยวฉันจะช่วยกันแล้วกันนะ อันนี้เห็นแก่เงินนะเนี่ย อันนี้ฉันเห็นแก่เสียนะเนี่ย แต่ฐานะคนคุ้นเคยกันรู้จักกันรักใคร่กันถึงยอมช่วย คนมันก็เหมือน ช่วยสัตว์บนโลกนี้มันก็ได้บุญเหมือนกันแหละนะ เอาละเดี๋ยวฉันจัดการให้
ขอบใจมากนะเสีย ช่วยบอกนายกวินด้วยนะ ต้องการเท่าไหร่บอกฉันมาได้เลย ฉันยินดีที่จะจัดให้อย่างงามเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะคุยกับนายกวินให้กันแล้วกันนะ ถ้าเครื่องนี้ฉันไม่มุสาหรอกในตอนนี้กำลังอยู่ในศีลห้านะ
ไปละ
เดินดีๆนะ
สวัสดีครับเสีย
โอ้ยตาย
โอ้ยขอ ไม่ได้
บาปนะเนี่ยบาปนะเนี่ย
คิดถึงสิจ๊ะโอ้โหไม่คิดถึงเธอแล้วจะคิดถึงใครล่ะจ๊ะ <laughs> ก็หลายเดือนอยู่นะที่ไม่ได้เจอกันน่ะ ก็ยังว่าแหละ <laughs> ฮะ รักสิจ๊ะรักติ๋มคนเดียวถ้าไม่รักติ๋มแล้วพี่จะไปรักใครล่ะจ๊ะ <laughs> คิดถึงชิม
ไม่ได้แล้ว ต้องไปบิอกหลวงตา
ชิมิ <laughs> จุบุจุบุ จ้าจ้าจ้า
หลวงตา หลวงตาหลวงตา
อะไร เรียกทำไม
หลวงพี่ตี หลวงพี่ตีคุยโทรศัพท์ออดอ้อนเจรจากับสีกาหน้าดูเลยหลวงตา ไม่ต้องที่ไหนหรอกไปดูเลยไปเลยเร็วๆมาเถอะ
ที่ไหน โอ้โห
อ๋อช่วงนี้เหรอทรงผมอะเหรอมันก็สั้นๆนะแต่ก็หล่อดี
เร็วหลวงตา
เห็นฮะ
นี่
ครับ
เบาๆเดี๋ยวหลวงตาจะล้ม
มาดูหลวงตามาดู
อะไรนะฮะ
นี่
ว่าไงนะครับโยมแม่ ครับผมสบายดีครับ
เฮ้ยเป็นอย่างนี้ได้ไงอะ
เนน ไหนเนนบอกว่าพระตีโทออดอ้อนสีกาไง
มีอะไรเหรอครับหลวงตา
หลวงตา ผมได้ยินนะครับ ผมได้ยินจริงด้วยว่าหลวงพี่ออดอ้อนอยู่กับสีกา
สีกาที่เนนว่าน่ะคงจะเป็นโยมแม่ของผมเองล่ะครับ ถ้าไม่เชื่อลองคุยดูไหมครับ
ไม่เอาครับ
นี่ถามจริงๆเถอะทำไมเนนน่ะชอบใส่ร้ายผมนักครับผมไม่ทำอะไรให้
นี่เนน หลวงตาสอนเนนแล้วใช่ไหมว่าไอ้การอิจฉาริษยาคนอื่นเนี่ยมันไม่มีผลดีกับใครทั้งนั้น
แต่หลวงตาผมได้ยินจริงนะครับ
ถ้าเนนยังทำตัวแบบนี้นะ ไม่เปลี่ยนแปลงนิสัยเนี่ยสงสัยจะอยู่กับหลวงตายาก
หลวงตา เฮ้ย
อุ้ย โยมแม่ WhatsApp มา ขอตัวก่อนนะเนน
ปรุงนะ ปรุง ฝากไว้ก่อนเถอะ วันพระไม่มีหนเดียวหรอก พวกทำผิดศีล เฮ้ย อย่างนี้เขาเรียกว่าจับได้แบบคาหนังคาเขา ดูสิ จะแก้ตัวกับหลวงตายังไง
ไม่ไหว น้ำท่วมปีนี้หนักกว่าทุกปี ชาวไร่ชาวนาเดือดร้อนกันไปทั่ว ฝายทุ่งสงัดก็ยังซ่อมไม่เสร็จ ยังไงหลวงตาขอร้องให้ผู้ใหญ่ช่วยตามเรื่องให้เร็วๆหน่อยนะ
ได้ค่ะทัพทีมจะเร่งซ่อมให้เสร็จภายใน15 วันนะคะนี่ถ้าฝายซ่อมเสร็จก็สามารถช่วยชะลอน้ำที่จะไหลเข้าสู่หมู่บ้านอื่นได้เยอะทีเดียวเลยค่ะ
ส่วนผมก็จะเปิดรับบริจาคของจากคนในหมู่บ้านเราเพื่อไปช่วยหมู่บ้านที่โดนน้ำท่วมด้วยครับ
ดีดีดีงั้นหมวดรีบทำเลยนะอย่าให้ช้าล่ะ
ครับ ครับผม
โอ้ยนี่มันหลายจุดนะเนี่ย
หลวงตา
โอ้โหเนน อะไร
คือ หลวงพี่ตีก่อเรื่องอีกแล้วคราวนี้เรื่องใหม่เรื่องใหญ่ เรื่องสดๆเลยหลวงตา
เรื่องอะไรอีกแล้วเนนฮะ
ก็หลวงพี่ตีอะสิแอบฉันปลาย่างหลังเวลาเพลหลวงตาไปดูเร็ว
โอ้ยเนนเลิกใส่ร้ายท่านตีสักทีได้ไหมจะให้หลวงตาเสียคนไปด้วยหรือไงฮะ
เอ้านี่ผมเห็นมากับตาเลยนะหลวงตา
เอาอีกละ คราวที่แล้วก็ได้ยินกับหูคราวนี้ก็เห็นกับตา เนี่ยถ้าหลวงตาเชื่อเนนนะไปไหนก็ต้องเอาปี๊บคลุมหัวไปทั่วรู้ตัวบ้างไหม
นี่หลวงตาไม่เชื่อผมหรอครับ
นี่เนน หลวงตาจะบอกให้นะ ถ้าเนนยังคิดแต่อิจฉาใส่ร้ายท่านตีอยู่อย่างเงี้ย ไปเลยไปรีบไปเก็บของแล้วย้ายไปอยู่วัดอื่นได้เลยไป
หลวงตา
เนนครับ หลวงตาครับ เนนอาจจะพูดความจริงก็ได้นะครับ
นายกทำอะไรผิดเหรอครับข้อหาอะไรครับ
ข้อหารับสินบนจ้าเอาตัวไป
ขนข้าวขนของจะไปไหน
ก็หลวงตาไม่อยากให้เนนอยู่แล้วเนนจะอยู่ยังไงล่ะครับ
หลวงตามหาชน
หลวงพี่ตีแอบฉันปลาย่างอย่างที่เนนบอกไว้จริงๆด้วย
กล้าทำถึงขนาดนี้เลย
เดี๋ยวผมจัดการเองครับหลวงตา
เดี๋ยวเดี๋ยวหมด เรื่องเนี่ยมันถึงขั้นจับสึกเลยนะ แต่ว่าเราต้องมีหลักฐาน ผู้ใหญ่ทับทิม ช่วยหลวงตาหน่อยสิ
เนื้อหวาน
อุ๊ย ปลาย่างหอมจังเลย
โอ้ย กินไหมจ้าน้องสาว
นี่มันบ่ายแล้วหลวงพี่ฉันได้เหรอคะ
ได้สิทำไมจะไม่ได้ ปลาตัวใหญ่ซะด้วยตกมากับมือเลยนะเนี่ย เนื้อหวานทำไมจะฉันไม่ได้นี่ไงใครจะมาว่าอะไรฉัน <laughs> อุ๊ย น้องสาว เอาสักหน่อยไหมล่ะเดี๋ยวพี่ป้อน
ท่านตี
หลวงตา
ท่านรู้ไหม ว่าทำแบบเนี้ยมันผิดศีลผิดพระธรรมวินัย
คืออย่างนี้ครับหลวงตาคือโยมคนนี้เขากำลังย่างปลาอยู่ผมเดินมาเห็นพอดีผมกำลังจะเข้ามาตักเตือนเขาว่าไอการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเนี่ย <laughs> มันเป็นบาป
อย่างนั้นเหรอ
นี่มันบ่ายแล้วหลวงพี่ฉันได้เหรอคะ
ได้สิทำไมจะไม่ได้ ปลาตัวใหญ่ซะด้วยตกมากับมือเลยนะเนี่ย <laughs> เนื้อหวาน
นี่ท่านตี ถ้าท่านเป็นพระ แล้วทำผิดศีลผิดพระธรรมวินัยแบบนี้มันก็ไม่ต่างไปจากฆราวาสท่านสึกจากความเป็นพระไปได้แล้ว
ฮะ หลวงตาถึงขนาดสึกเลยเหรอ ผมไม่สึก ผมสึกไม่ได้
ถ้าพูดกันดีๆไม่รู้เรื่องก็จะให้หมวดฉัตรจัดการตามกฎหมาย ไปเก็บของ แล้วพรุ่งนี้เช้าจัดการศึกซะให้เรียบร้อย
ไม่ สึกไม่ได้ ผมไม่สึก ผมไม่สึกผมไม่สึก
แหมขยันเหลือเกินนะทำงานเนี่ยไม่รู้จักเวลา เอาข้าวมาส่งเดี๋ยวก็อดตายหรอก
โอ้ย งานมันเยอะลืมดูเวลาเลยเว้ย
มา
เอ้ยมา โอ้โห
เสร็จแล้วเหรองาน นี่ครับอันนี้เอาไปเลยครับนายกครับ
เปิดเนี่ย
ขออนุญาตครับนายกวินครับ
เอา มีอะไรเหรอครับคุณตำรวจ
นี่ครับ ผมขอเชิญไปโรงพักด้วยครับ
ฮะ เดี๋ยวคุณตำรวจครับเชิญไปโรงพักเรื่องอะไรครับ นายกทำอะไรผิดเหรอครับข้อหาอะไรครับ
ข้อหารับสินบนจ้าเอาตัวไป
เดี๋ยวครับคุณตำรวจคือ คงจะมีการเข้าใจผิดแล้วครับ
ถ้างั้นไปคุยกันที่โรงพักครับเชิญครับ
อ้าว เนน นั่นอะไรอ่ะ ขนข้าวขนของจะไปไหน
ก็หลวงตาไม่อยากให้เนนอยู่แล้วเนนจะอยู่ยังไงล่ะครับ
อ๋อนี่ยังโกรธหลวงตาอยู่ใช่ไหม <laughs> หลวงตาขอโทษที่เข้าใจเนนผิดไปนิดนึง
โอ้ ไม่นิดแล้วครับเยอะเลยอ่ะ
นี่เดี๋ยวนี้ หลวงตารู้แล้วว่าอะไรเป็นอะไร ความจริงหลวงตาเนี่ยก็เป็นพระธรรมดามันก็ต้องมีพลั้งมีพลาดกันบ้างเป็นปกติ แต่ว่าเรื่องนี้ถ้าไม่ได้เนนนะหลวงตาก็จะไม่รู้ว่าท่านตีเนี่ยเป็นพระไม่ดียังไง ขอบใจอีกครั้งหนึ่งนะขอบใจมากๆ
ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับหลวงตา มันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วอ่ะ สี่เท้ายังรู้พลาด นักบวชยังรู้พลั้งจริงไหมครับหลวงตา
นักปราชญ์ไม่ใช่เหรอ
กันเหลืองขนาดนี้จะเป็นนักปราชญ์ได้ยังไงอ่ะเข้ากุฏินะครับ โอ้ย
ชมเขาหน่อยทำเหลิงเดี๋ยวก็
นิมนต์ครับ
โยมอาจะไปมาช้าอีเนี่ย
นี่หลวงตาน่ะจะให้พระตีสึกพรุ่งนี้เช้างั้นเหรอ
ก็ใช่สิ โยมอาต้องไปขอร้องหลวงตาให้หน่อยนะ
ว้าย นี่แต่หลวงตานี่ถ้าพูดคำไหนมันก็คำนั้นอย่างนะ
เฮ้ยไม่ได้นะโยมอาฉันสึกไม่ได้ สึกไม่ได้เด็ดขาด
เอา ทำไมอ่ะฉันจะสึกไม่ได้
ฉันหนีคดีมา
นี่ก็ดีมาบวชเหรอ
อย่าภูมิใจที่หลอกคนอื่นได้สำเร็จ เพราะมันต้องแลกมากับการเป็นคนที่ด้อยคุณค่าของตัวคุณเอง
ไม่ทราบว่าคุณสมบัติรู้เรื่องสินบนของเสี่ยอูหรือเปล่าครับ
ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย
จะมีพิรุธ
เฮ้ย หลวงตาอยากดังหรือเปล่าเดี๋ยวถ่ายคลิปเลย เราไปโพสต์ใน YouTube วัดเราจะได้ดังทั้งวัด
ปลาเน่าตัวเดียวจะให้เหม็นกันทั้งห้องอย่างเงี้ยไม่ได้แล้ว
หลวงตามหาชนหลวงตามหาชนหลวงตามหาชน